สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนแทรกสัญลักษณ์และอักขระพิเศษกันนะคะ กดไปที่คำว่าแทรกค่ะ มองไปทางขวามือของเรานะคะ จะเจอคำว่าสัญลักษณ์ค่ะ กดไปที่คำว่าสัญลักษณ์นะคะ จะเจอคำว่าสัญลักษณ์เพิ่มเติมค่ะ
มึงบอกว่าเจอแล้วไงจบ
กดไปที่สัญลักษณ์เพิ่มเติมนะคะ ด้านบนจะเจอคำว่าสัญลักษณ์และอักขระพิเศษนะคะ เลือกสัญลักษณ์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วกดคำว่าแทรกค่ะ แล้วเราจะได้สัญลักษณ์ที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเป็นอักขระพิเศษนะคะ กดไปที่อักขระพิเศษได้เลยค่ะ แล้วเลือกอักขระพิเศษที่เราต้องการค่ะ แล้วกดคำว่าแทรกค่ะ แล้วกดปิดแท็บได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ